เอาเนลยค่ะพี่วัด่ะวันนี้มารับรางวัลอะไรคะพี่ก็เนี่ยแหละครับรางวัลนี้เลฮะกินนะเลครับก็ในในสาขาแบบอินฟูแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็ขอบคุณด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับกับรางวัลในครั้งนี้ก็เอาจริงๆก็รางวัลก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของกําลังใจนะฮะเอ่อแต่สิ่งที่สําคัญที่สุดเลยก็คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะรางวัลก็เป็นแบบอะไรที่มันทําให้เราชุ่มชื่นจิตใจก็ขอบคุณคณะกรรมการที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ กาถ่ายช่วงนี้นะครับ2025เป็นไงบ้างคะเริ่มเก็บตัวกันแล้วก็สนุกดีนี่เพิ่งมาจากกองเหมือนกันน้องๆปีนี้ก็หลังจากที่พักผ่อนเพียงพอก็ฟื้นกันหลายคนสวยขึ้นหลายคนนะครับอันนี้ไม่ได้เชีย์เลยไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยวันนี้แบบทุกคนแบบปังขึ้นเยอะแล้วก็นอนพอแล้วก็มีแบบ เหมือนก็มีสติมีจิตวิญญาณมากขึ้นหลังจากวันแรกที่อาจจะตื่นเต้นกันนิดนึงครับทุกคนก็ไร้สำเลยก็หาเงินครับเพราะว่าเวทีเราเป็นเวทีหาเงินนะฮะเวทีรักเงินนะะเวทีรักเงินแล้วก็รักการเติบโตครับน้อน้้องโเป็นยังไงบ้างคะหมายความว่ากระแสพิเศษที่เขาหันน้องก็ตอนนี้ตัวเต็งก็ยังคงเต็งอยู่ต้องพูดตรงๆนะฮะส่วนตัวที่ยังไม่เต็งมากเนี่ยก็อยากให้ดันตัวเองนิดนึงเพราะว่ามันยังมีหลายกิจกรรมที่อาจจะแบบเอ่อคนที่ไม่เต็งอาจจะเป็นเป็น เป็นคนที่มีโอกาสอย่างเช่นพรุ่งนี้เราจะมีแคสนักแสดงซึ่งเราจะเหลือเพียงแค่2คน<ะ> 2> เราจะได้เปิดกล้องเลยซึ่งก็ไม่จําเป็นที่จะต้องเป็นตัวเต็ง<ะ>หรือไม่เต็งแต่ว่าถ้าเกิดเพ่วมกับเขาชอบก็คือคนนั้นครับก็ขอให้พรุ่งนี้2ใน77คนโชคดีครับมีมามึดเข้าตาบ้างยางคะมีนะครับเพราะว่าอย่างสมมติตราดก็สวยใช่ไหมนอกจากว่าสิงห์บุรีสวยตราดสวยนะแล้วก็คุณอินฟ้าเขาก็ชอบไอรีนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เด่นขึ้น นะส่วนนักร้องสายนักร้องตอนนี้เพอร์ฟอร์มอีกสองวันจะมีการประกวดน่าจะทําให้เขาสวยมากขึ้นจากการร้องเพลงเพราะนักร้องบินีเยอะมากรวมาวันเจคนครับแล้วหลังจากนี้จะมีคมเปญอีกไหมคะที่ก็มีมีคมเปญเพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่าแคสนักแสดงนะครับแล้วก็เว้นวันหนึ่งจะเป็นแคสนักร้องนะครับแล้วก็ยังมีการแข่งขันกันขายของนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเดินทางไปภาคใต้ะครับ ขาวเนี่ยก็ได้เพราว่าเราขุดคม m p a อยบ่อยจนผมกดตะกร้าไม่มีเงินด่ายแล้วครับใครว่าไม่มีเงินวันนี้ก็ยังซื้อฉ่ำสองล้านกว่าบาทก็ยังจ่ายกันอยู่เมื่อวานนี้ก็บขอบคุณทุกท่านเมื่อวานได้ได้ประมาณ5ล้านกว่าบาทนะทุกวันก็ต้องมีรายรับทุกวันครับเราชอบเราชอบหาตังค์นะาบอกว่าสินค้าบางอันไม่เคยกินไม่เคยใช้ก็คือต้องสั่งมาเพราะเอาใจแฟนนางงามกันก็ก็มันเป็นธรรมเนียมที่ถูกต้องครับก็อะไรที่อุดหนุนได้ก็ช่วยกันอุดหนุนเพราะว่าผมมั่นใจว่าแฟนแกรบเนี่ย เป็นแฟนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเหนียวแน่นและทุ่มเทนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่แบบซัพพอร์ตน้องๆถึงแม้วางทีซื้อไปไม่รู้จะซื้อไปทํะไรก็ซื้อก่อนดีแล้วครคิดถูกครับตั้ถูกต้องคิดถูกครับคิดถูกครับอนนี้แบ่งแบ่งสมองอยังไงบ้างคะพาี่วาถามเพราะมีต้อง,างการม,ามานไม่เป็นยนิลุมมันเป็นเวที่ใหญ่ทั้งคู่ก็สําหรับการเนี่ยเราทํางานเป็นรูทีนแล้วตอนนี้เพราะเนื่องจากเป็นเข้าแล้ว,วส่วนยูนิเวอร์สเราก็จะมีการวางแผน นะซึ่งมันก็จะมะีกิจกรรมของมันเรื่อยๆในในเดือนมีนาคมก็จะมีกิจกรรมสำหรับ m มิ s ช u n i v e r s e ในวันที่12นี้แอบบอกนิดนึงนะฮะวิคตอเรียก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยก็เดี๋ยวคอยรอติดตามนะครับนะฮะมาเฉพาะวิคตอเรียนะนะครับไม่ได้บอกว่าลองมาไม่ได้บอกว่าควีนทวีปมานะเพราะว่ามีคนได้ยินผมพูดแว้แวๆเราไปเขียนว่ามีควีนทวีปไม่มีนะผมไม่เคยพูด มาเฉพาะผู้ชนะครับเียชัยชนมามาเฉพาะผู้ชนะแล้วก็วันที่12จะมีงานครับแล้วของคนไทยจะได้เห็นร่วมงานไหมอะไรนะฮะของประเทศไทยจะไปร่วมงานด้วยไมอ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่เป็นงานเฉพาะผู้บริหารแล้วก็ผู้ชนะก,ชนะก็คือมิชชันนีวอสในีบอลคือต้องแบ่งเรียกว่า ไม่ให้สอาไปมีตลางมันชนกันไหมคะเพราะชนกันแน่นอนครั้งนี้ก็ชนนะผมก็จะต้องบินมาจากขาดใหญ่เพื่อมาดูแลแล้วแบ่งทีมโปรดักชันเอาไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อจะดูแลมิสซูนิเวิร์สในครั้งนี้ครับผมมันมันจะเป็นต้องชนเพราะว่าผู้ใหญ่นานๆเขาจะบินมาสาวเอเชียแล้วน้องก็จะบินมาจากเม็กซิโกทามถึงกระแสน้องวีนานิดนึงค่ะครับละไรเขบอกโอ้โหน่าจะเข้าตาบอแลวทำยอดยอดแตกแล้วนี่บอสแต่คอนเฟิร์มเป็นทางการวันนี้นะครับก็คือ หลังจากรอที่แบบออเดอร์จะแคนเซลนะฮะอ,อะไรใดๆจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือคอนเฟิร์มไปแล้วหนึ่งสิล้านเจ็ดแสนบาทาที่ไม่ยกเลิกเรียบร้อยครับก็คือตามเป้าหมายก็เดี๋ยวจะนัดวีนามาเจอผม,อมแล้วก็จะมา,าขึ้นไขาของด้วยกันคิดว่าน่าจะภายในไม่เกินสัปดาห์เนี้จะหาคิวแล้วก็ไปไปไลฟ์ที่ออฟฟิศกันครับไอ้คนนือว่าเป็นยอดมันสูงสุดเลยไหมครบรอตั้งแต่มีนานไลฟ์มา สูงสุดไหมต้องพูดตรงๆนะก็ประมาณคือคือถ้าถ้าเทียบกับใครอะถ้าเทียบถ้าเทียบอีฟ้าชลอดอีฟ้าชาลอดก,ก,ก็เคยทำแบบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งให้กับทางติกต็อกอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณชั่วโมงละสี่ล้านก็มีนะครับแต่ถ้าสะสมยอดก็ไปเรื่อยๆอยา่างเงี้ยก็ไปเรื่อยๆผมว่าอย่า,ามาเปรียบเทียบกันดีกว่าเพราะว่าถามว่าสูงไหมน้องใช้เวลาเจวันได้10ล้าน 7วันเสร็จผมว่าโอเคแล้วถือว่าสูงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติในอดีตเคยมีไหมเออมันก็เคยมีอย่างผมก็เคยไลฟ์ได้คืนหนึ่งก็4ล<ม>้านอะไรเงี้ยก็มีก็มีนะแ,แต่ว่ามันคนเราบริบทกันคนที่เป็นดาราแล้วอาจจะแบบไลฟ์แล้วขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วก็ถูกจ้างมาเพื่อดันยอดอแต่ของวีนาก็อาจจะแบบไลฟ์เพราะว่าเป็นเหมือนกับเราเรา,เราตั้งกติกาให้เขาแล้วมีเวลา เขาก็เลยค่อยๆเสิร์ฟค่อยๆเสิร์ฟจนครบ7วันก็ครบก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วหลัยผมก็บอกว่าน้องโดนแกล่แบบโดนยกเลิกออเดอร์อะไรอ๋ออันนี้ต้องบอกเป็นเรื่องปกติผมผมไม่อยากให้ไปคิดอคติว่าใครแกล้งแต่ว่าคนที่อยากซัพพอร์ตอ่ะเขาอยากเห็นยอดขึ้นเขาก็จิ้มก่อนแต่ว่าพอเวลาที่เขาเอาเอาเก็บเงินไปทางพอหลังจากน้องลงเขาก็กดยกเลิก แต่ว่าตอนไลฟ์อยู่มันยอดมันขึ้นนะก็ขอร้องว่าถ้ามีอะไรอีกแคมเปญอะไรอีกไม่ว่าทุกคนก็อย่าทาอีกเพราะว่ายอดข้างหน้าจอกับยอดที่ถูกยกเลิกอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันคนละย,ยอดกันตลอดนะฮะเราจะนับจะว่ายอดจริงเพราะว่าตัวน้องเองก็จะเห็นว่ามันหายไปเพราะเนื่องจากคอมมิชชั่นน้องมันก็จะมิขึ้นด้วยมันก็จะลดหลั่นลงไปแต่ที่แน่ๆดีใจกับน้องด้วยน้องหอยได้ขายได้10ล้าน7จ็ดแสนน้องก็ได้ไป 1ล้านเจ็ดหมื่นบาทนะครับกอค่ากองครับผนี่ขนาดยังไม่ไปขายที่ไปขายไปขายขนาดยังไม่เข้ากองคือสิล้านแล้วถ้าเข้าไปแล้วก็นาดไหนอะบอสอย่าพูดว่ายังไม่เข้ากอง10ล้านเชื่อว่าถ้าใครมีความพยายามก่อนเข้ากองถ้าเก่งๆอย่างเงี้ยสามสีล้านได้สบายนะต้องบอกว่าการพยายามไม่ใช่เป็นไปตามกฎกติกาความพยายามจะต้องสม่ำเสมอนะครับหมายความว่าอาจจะขึ้นไล์ด้วยเรื่อย บักตะก,ก้าไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้โซเชียลมันจำว่าเราเป็นคนขายเก่งและมันจะเอาคนเข้ามาดูเรื่อยๆแฟนคลับก็จะเข้ามารายรับก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อ,อไรที่เข้าฤดูการแข่งขันอ,อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ยอดน้องเนี่ยพุ่งเร็วเพราะฉะนั้นเวลาที่เอ g นเต m e n t ดีอย่าทิ้งนะครับต้องค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆครับจะมีแบบว่าคนไหนมาอีกไหมะมามดครับอก็ๆๆๆๆ ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเห็นเขาพูดกันเยอะอยู่ก็เป็นคนเก่าๆจาก M U T ก็จะมานะคนก็ร <pl ains> you <bizarre> ู้ว่าก็ชิคาโนมาริซอนยังไม่มาไม่มาไม่มาายไม่มาอยู่แล้วคอนโทร์มเลยใช่ไหมคะที่ผมพูดมันคือคนอื่นไม่ใช่ายไม่ใช่ไฟ้ายังไม่มาครับ่ายังยังมีซีรีส์ที่ต้องเล่นอยู่ครับผมจะมีโกวาวไหมคะตอนที่เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์เลยตอนนี้ที่เห็นคอนเฟิร์มก็วาวระดับหนึ่งแต่ถ้าคนที่ผมพูดเนี่ยเป็นนักร้อง ถ้ามาเขาจะว้าวเห็นเขาสอบถามมาว่าเขาติดสัญญาเหลือเท่านี้เท่านี้มาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสติรกทุ่งหรือว่าอะไรคระบอสไน่อยได้ไม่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 ไปครับไม่ไปครับเรื่องหนึ่งเรื่องคดีฟ้าจบแล้วครับครับผมยังไม่จบครับคือผมเป็นคนไปไปขึ้นศาลนะครับเราเราชนะในศาลขั้นต้น1,300นร้กว่าล้านก็คือศาลพิพากษาว่าไม่มีมูล ก็คือเหมือนกับยกฟ้องก็เราเราก็ชนะในในศาลขั้นต้นนะครับแต่ว่าคู่กรณีมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะอุทธรณ์เมื่อไหร่ก็น่าจะประมาณสักไม่ควรจะเกิน6เดือนอะไรเงี้ยซึ่งเขายังมีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ศาลขั้นต้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วพิพากษามาแล้วเรียบร้อยว่าสัญญาไม่ยุติธรรมสัญญาไม่เป็นธรรมก็ไม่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 สามารถเรียกร้องอะไรได้มีแอคเซง เป็นยังไงบ้างครับน,น้องก็ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าขึ้นสารกันหลายรอบ<ม>ตัวผมเองไปขึ้นรอบสุดท้ายเป็นการปิดปิดการสื่อเราผมก็ค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าอยู่กันเป็นครึ่งวันแล้วก็คู่กรณีก็ค่อนข้างเพเชอร์ใส่เราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับะอะไรคถ้าถามว่า,าข้นกรนาจะมีืก็ดีดีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นกระบวนการยุติธรรมเราต้องยอมรับในกฎกติกา แต่เราก็มั่นใจนะครับว่าการอุทธร์สำหรับความรู้สึกผมก็น่าจะเป็นแนวโน้มเดียวกันกับสารขั้นต้นเพราะว่าการอุทธร์เนี่ยเขาจะไม่เลือกเขาจะไม่สืบเพิ่มเขาจะไม่เรียกอิงตามไม่เรียกผมไม่เรียกทางคู่กรณีอุทธร์เขาจะดูแค่สํานวนทั้งหมดของสารขั้นต้นพิจารณายืนสารขั้นต้นหรือจะเปลี่ยนคำพิพากษาเท่านั้นเองครับอ ยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้จริงๆโดยส่วนตัวผมผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะเราไม่ชอบค้าความไม่ชอบหาเงินกับการขึ้นขึ้นสาลอยู่แล้วนะวโอเคนะครับขอบคุณรับเพื่อนะตอนนี้ต้องขึ้ขขนสาลกาีนอีครคะฮะอาขึินยังเหลืออีกมีคาร์บินมีคุณมีรัฐมนตรีนะฮะภูมิใจไทยมีประตูน้ำ แตงโมผมไม่เกี่ยวครับแตงโมผมเป็นผู้ผักดันถ้าตุส่วนตัวผมอยู่สามคดีสามคดีหองบอกผมฮะเหนื่อยไหมเอาจริงๆไม่เหนื่อยครับกามินก็วันที่ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสองมีนายี่สิบสี่มีนาไปสองวันครับกี่ล้านเขาฟ้องผมห้าล้านบาทไม่ได้เยอะ นี้เตรียมรับจ่ายได้จะจ่ายทำไมบาทนึงก็ไม่จ่ายไอ้ละก่อนรู้หน่อยนะคะ <c oughs> ตอนนี้น้นหนึ่งสองโอเค